สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเมย์ค่ะ แล้วก็
แพรรี่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะแพรรี่
เราอยู่กันที่หาดสมิหลาจังหวัดสงขลานะคะ วันนี้เรามานะคะใน
มา
กิจกรรม
จะมาอะไรคะ
ค่ายสานสัมพันธ์นักเรียนผู้นำโรงเรียนในเครือสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ต้องอ่านนะคะเพราะว่าชื่อค่ายเราเนี่ยยาวมาก2บรรทัดถ้าเราอยากเสื้อนะคะ
โอเค ค่ะและกิจกรรมในตอนนี้คืออะไรคะพี่เมย์
ก่อกองทรายค่ะ ซึ่งเราพาโรงเรียนในเครือของเรานะคะ ทั้งหมด9โรงเรียนค่ะมาก่อกองทรายกันค่ะ
จากเหนือจรดใต้นะคะ ทุกโรงเรียนมาอยู่กันณหาดสมิหลานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อสานสายสัมพันธ์ที่มีกันนะคะ ในเครือรัชกาลที่ 6 หรือเครือสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรายังไม่บอกค่ะว่าโรงเรียนอะไรมาบ้างเพราะเราเนี่ยจะไปสัมภาษณ์เขาทีละโรงเรียนกันเลย
ไปเลยค่ะ โรงเรียนแรก
ไปเลยค่ะ โรงเรียนแรกเริ่มที่
โรงเรียนแรกเริ่มที่ปิ้นเอาปิ้นใช่ ไหมโอเค
Prince Royal ของ
เป็นรูปทรงเลยครับ
กำลัง
ใส่
อ๋อ
น้ำบนยังไม่เห็น
ทำ
ขอหนึ่งคนขอสัมภาษณ์ นี้จะสร้างอาคารอะไรคะ
อันนี้จะสร้างอะไรคะ
สร้างโบสถ์ค่ะ
โบ
โอโบสถ์ต้องบอกก่อนว่าปริ้นเป็นโรงเรียน
สถ์ แล้วนะน้องคริส
คริสต์ คริสต์แย่
ขอหนึ่งคนได้ไหมคะแบบขอแนะนำ จุดเด่นทำไมถึงสร้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สั้นๆ
เฮ้ยฉันเป็นเด็กใหม่ตอนม.4 อะ
อ่ะพี่ลุกเลยลุกเลย
พี่นาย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 
พี่นายลุกเลย โอเคพี่ไนท์บอกจุดเด่นของโบสถ์แบบกระชับได้ใจความสักนิดนึงทำไมถึง
ทำไมถึงเลือกที่จะทำไมปริ้นถึงเลือกที่จะสร้างโบสถ์คะ
ก็มันเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าคือมันเป็นที่จดจำของเด็กเก่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบใครแบบจบปิ้นไปแบบเวลาแบบจะแต่งงานเลยก็จะแบบมาใช้โบสถ์
อ๋อค่ะ อ๋
อ๋อ
โรงเรียน
อมาถ่ายภาพเวดดิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วแบบบรรยากาศรอบโบสถ์แบบก็สวยแบบเป็นทุ่งหญ้าแบบหมอกแบบจัดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะคะแล้ว
อยากไปมากถ้ามีโอกาสอยากไปปรินซ์รอยัลวิทยาลัย
ใช่ เอางั้นสามคำให้แก่โบสถ์ของเราอ่ะ
อ้าว
สามคำค่ะให้โบสถ์ของเรา
เฮ้ยเสนอมาดิ
จะเสร็จไหม
ฮะ
จะเสร็จไหม บอลเราเจ๋ง
สามคำสามคำ
สามคำให้โบสถ์ค่ะ
ให้โบสถ์หรือให้ค่ายดี
ให้ค่ายให้โบสถ์ได้หมดเลยอ่ะ
ให้อะไรก็ได้ค่ะ
รักพระเจ้าแล้วไง
รักพระเจ้าขอบคุณพี่นายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับค่ะ ไปโรงเรียนที่สองกันเลยค่ะ
โรงเรียนต่อมาก็ import จากเหนือเหมือนกันนะคะ ก็คือโรงเรียน
มาไกลมาไกล
ยุพราชวิทยาลัยมาเลยค่ะเย้
ยุพราชวิทยาลัย เย้โรงเรียนนี้คนหน้าตาดีเขาเยอะจริงๆค่ะ
เย่เย่
เย้
ซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะ
ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนตอนนี้กำลังสร้างอะไรอยู่คะยุพราชสร้างอะไรคะ
ยุพราชสร้างอะไรอยู่
ตึกยุพราชครับ
ตึกยุพราชบ้า
ตึกยุพราช ทำไมถึงสร้างเลือกที่จะสร้างตึกยุพราชคะ
เป็นตึกเรียนหลังแรกและเป็นตึกที่สวยและขลังที่สุดในโรงเรียน
อ๋อ
ตึกเรียนหลังแรกค่ะพี่เมย์
สวยแล้วก็ขลังที่สุด
ถ้าสร้างศาลาพี่คาดว่าหนูจะไม่รู้จัก
เอางั้น
ปัญญา
เอา
ขอสามคำได้ไหมคะให้กับ
สามคำให้แก
ค่ายหรือว่าตึกของเราก็ได้
สามคำ
ขอสามคำ
พี่แชมป์
โก้ ขอเวลาคิดก่อน
อันนี้พี่ไอซ์นะคะ
นี่ ค่ะพี่ไอซ์นะคะนักเรียนนะคะ
ประธานนักเรียน
กล้องไม่มา
เออ
เอาเลยพี่ไอซ์ค่ะขอสามคำขอสามคำให้แก่ค่ายนี้
มาแล้วค่ะ ไป
ตึกก็ได้
เอาค่ายดีกว่า
เอาค่าย
ค่าย
ค่าย
ค่าย มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มา
ขอบคุณที่มาค่ะ ขอให้เสร็จเร็วๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้เสร็จเร็วๆนะคะ
ต่อมาค่ะ โรงเรียน
โรงเรียนนี้ถือว่ามาไกลมากค่ะ จากสหมิตรวิทยานะคะ
แล้วกำลังจะสวยมากด้วยนะคะ ตอนนี้
มีการเอาฟิวเจอร์บอร์ด
ใช่ใช่เขารู้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครีเอทีฟ
ใช่ใช่รู้จักใช้ไง
ใช่อ่ะมา
ตอนนี้สหมิตรกำลังสร้างตึกอะไรคะ
ตัวแทนเลยดีกว่า เป็นแผนผัง
ตอบหนูหน่อย
เป็นแผนผังเรียนเลยไหมคะ
ไม่ครับ
นี่เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะตอนนี้
เป็นสนามของโรงเรียนนะคะ
โอ
สหมิตร้
ใช่ใช่
นี่อยู่ไกลมากไหมคะจากภาคใต้
ไกล
มานั่งคุยกับเพน
<laughs> นั่งคุย
ไกลอ๋อ
มันอยู่ไกลมากเลยใช่ไหมคะ
สหมิตรนี่มาพร้อมโรงเรียน
ปรินกับยุ
ปรินแล้วก็ยุพราชนะคะ มารถคันเดียวกันค่ะเพราะมันอยู่ไกลมากค่ะ อยู่บนเขาใช่ไหมคะอยู่บนดอย
บอกความสำคัญหน่อยว่าทำไมถึงเลือกที่จะสร้าง
สนามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนามนี้ มันมีข้อดีไงแบบผูกพัน
ก็มี ดรชินเวช
อ๋อดรชินเวศ
ดรชินเวชค่ะ
อ๋อ
เป็นคนช่วยสร้างหรือช่วยออกแบบอะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่
บริจาคให้ครับ
อ๋อบริจาคให้สร้างสนามอย่างเงี้ยคะอ๋อ
บริจาคเงิน เป็นความประทับใจและอยากจะขอบคุณเขาผ่านทาง เม็ดทรายเม็ดเล็กๆ
รายการของเราไหมคะ
ใช่ไหมคะ
มีอะไรจะพูด
งาน
พูดเลยค่ะต้องค่ะ
พูดได้ ดังๆเลยค่ะพูดดังๆเลย
พูดเลยค่ะพูดเลย
ก็ขอบคุณ ท่าน ดรชินเวชนะครับที่มาช่วยบริจาคสนามกีฬาให้พวกเรา
ค่ะค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่ชายงั้นขอสามคำให้แก่ค่ายนี้
ขอสามคำขอสามคำ
สามคำคำว่าอะไรก็ได้
อยากกลับบ้านครับ
อะไรคะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณสามีมากค่ะ
จากสหมิตรนะคะ เราก็ได้ความรู้หลายอย่างเหมือนกันนะคะนั่งบนรถเนี่ยก็จะสอน เขาจะสอนภาษากะเหรี่ยงให้เราด้วยนะคะได้หลายคำเหมือนกัน
ใช่ นะคะ ต่อมาเป็นโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาเ
ปลูกปัญญา เทศบาลปลูกปัญญานี่อยู่ไม่ไกลจากเรามากค่ะอยู่แค่จังหวัดภูเก็ตเอง
ภูเก็ต มา
คนมาคุยกับเราหน่อย
หนึ่งคนใครดี
ใครดีคะใครดีคะ
ซันมา
ซันมาอยู่ไหนซันมาอยู่ไหนซันมาอยู่ไหน
พี่ซันมาพี่ซันมา
ไปเล่นมา
เอางานอันนี้ดีกว่าเหตุผลอันนี้ที่เรากำลังสร้าง
อันนี้คือกำลังสร้างอะไรอยู่คะ
ตึก100 ปีครับ ตึก100
ตึก 100 ปีของโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกที่จะสร้างตึก100
ตึก 100 ปี
ปีคะ
ก็เป็น
อะไรคะ
เป็นตึกที่ สร้างขึ้นมาเพื่อ
เนื่องจาก สร้างครบ100 ปี
อ๋อเป็น
ของการก่อตั้งโรงเรียนนะครับ
การก่อตั้งโรงเรียนค่ะ
อ๋อก็
เป็นตึกที่สร้างนะคะครบ100 ปีของการก่อตั้งโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อแล้ว
ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นแววมัน
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูแววแบบเต็มๆแล้วกัน
ใช่ใช่เมื่อตอนเสร็จ
งั้นที่เทศบาลปลูกปัญญาค่ะขอสามคำให้แก่ค่ายนี้เลย
ขอสามคำ
สามคำ ดังๆเลยดังๆพูดพร้อมกันดังๆ
พูดพร้อมกันก็ได้นะคะพูดพร้อมกันก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ เตรียมมันอยู่ค่ะเตรียมมันอยู่
2 3
สุดยอดมาก
เฮ้ยขอบคุณเทศบาลปุยาค่ะ
ขอบคุณเทศบาลบุพยาค่ะ ไปโรงเรียนต่อไปค่ะ
โรงเรียนต่อไปคือโรงเรียน
โรงเรียนนี้หนูไปรับมาเองจากสนามสนามบินสถานีรถไฟเลย
ใช่แล้วก็โรงเรียนนี้แพรลึกซึ้งมากเลย
ไปรอ1 ชั่วโมง
โอเค
ที่โรงเรียนนี่คือโรงเรียนไหมคะ
โรงเรียนศรีอยุธยา
ศรีอยุธยาค่ะ
ศรีอยุธยาตอนนี้ที่กำลังสร้างคืออาคารหรืออะไรยังไง
อาคาร
นี่คืออาคารอะไรคะ
อาคารศรีอยุธยาค่ะ
ต้อง
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกที่จะสร้างอาคาร
เพราะว่าจริงๆแล้วอาคารนี้มันเป็นอาคารที่เอาไว้ตัดเกรดของพวกเราทุกคนก็สำคัญใช่ไหมแล้วก็พระนา
ลายพระหัตถ์
มีลายพระหัตถ์อยู่ที่หน้าอาคารค่ะ แล้วก็ชื่อของอาคารก็เป็นชื่อพระนามแฝงของพระองค์ด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเลือกที่จะสร้างอาคารศรีอยุธยา
ลึกซึ้งตรึงใจมากเลยอ่ะงั้นพี่ศรีอยุธยาคะขอ3คำพร้อมๆกันให้แก่ค่ายนี้ค่ะ เอาพี่เลยละกัน
ขอสามคำให้กับค่ายนี้หน่อยค่ะ
3 คำให้แก่ค่ายนี้3คำอ่ะ
พูดพร้อมกันก็ได้ค่ะ
1 2 3 ลอยจาก
ลอยจาก
โอ้ภาษาใต้
ภาษาใต้ขอบคุณศรีอยุธยาค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณค่ะ ทำของเขาฟังก่อน
โรงเรียนต่อไปเป็นโรงเรียนที่แบบว่า
โอ้ยเอ้ยดูดี
ดูดีมากเลยค่ะตอนนี้
ไม่ค่อยเข้าข้างเลยแต่คิดว่า
เป็นโรงเรียนที่กำลัง create อยู่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อะไรอย่างงี้
นี่มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจาก
มหาวชิราวุธค่ะ
ไกลไหมไกลมาก
อ๋อไกล
อุ้ยไกลมากถ้าอยู่ที่นี่ไกลมาก
แล้วนี่กำลังสร้างอะไรอยู่คะตอนนี้อาคารอะไร
หอสมุดครับ
หอสมุดค่ะ
หอสมุด
ทำเหมือนแบบเอ้ยอะไรอะไร
อันนี้ด้านหลัง
อันนี้ด้านหน้าอยู่ทาง
อ๋อค่ะในช่วยบอกทำไมถึงสร้างอาคารนี้คะ
ทำ อ่ะ
เป็นอาคารที่ว่า หอสมุดเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับศูนย์คลังความรู้ของมหา
อ้าวคลังความรู้อ่ะ
ใช่มันเป็น อาคารที่สำคัญเพราะถ้าไม่มีหอสมุดเนี่ยเราก็หาความรู้เพิ่มเติมไม่ได้แต่
นั่น
อีกอย่างก็คือหอสมุดเนี่ยเป็นอาคารที่แบบว่ามองจากภายนอกก็เป็นอาคารที่
อะไรของมหาใช่ไหมคะ
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ทำให้ อาคารนี้เป็นที่รู้จักของชาวสงขลาแม้ว่าจะไม่ได้อยู่มหาก็ตาม
อ้าวงั้นมหาวชิราวุธคะขอ3คำให้แก่ค่ายนี้เลย
อะไร
ใช่ไหม
เอาเร็วๆเลยนะคะตอนนี้มหากำลัง
คิดเยอะฮะ
คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะ
ครีเอทีฟอยู่
เหมือนอะไรแซด
create เร็วๆเลยค่ะอ่ะ
อะไรดี
ฮะ
ไม่เอา
เอา อะไรเร็วๆ โอ้ย
3 4 นุกจุงเบยมหาวชิราวุธค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
โอเค โรงเรียนสุดท้ายเป็นโรงเรียนชายล้วน
ชายล้วนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวยังมีสายน้ำผึ้งอีก
เพราะยังมีอีกโรงเรียนหนึ่งแต่ว่าเขาเพิ่งมาของนะ ขอสวัสดีแล้วกันค่ะวชิราวุธวิทยาลัยสวัสดีค่ะ ชายล้วนค่ะชายล้วนโรงเรียนโอเคตอนนี้กำลังสร้างตึกอะไรกันอยู่คะ ขอหนึ่งคนยืนกันได้ไหมคะเอาคนนี้
คนนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะโอเค ตอนนี้กำลังสร้างตึกอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังสร้างตึกอะไรอยู่คะ
ขาวครับ
ตึกขาวทำไมถึงเลือกสร้างตึกขาว
ก็ ว่า เป็น
เป็นเอกลักษณ์ของวชิราวุธ
มันเป็นตึกหลักด้วยใช่ไหม
เอาไปทำอะไรคะตึกขาว
เป็นตึกเรียนนะครับ
อ๋อเป็นตึกเรียนด้วย
โอเค
วชิราวุธนี่พื้นที่เขาเยอะมากกี่ไร่คะกี่ไร่
99 ไร่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยทีเดียวนะยอดมากเลย
เขาสวยมาก
ค่ะโอเคงานวชิราวุธคะตกลงกันค่ะว่า3คำให้แก่ค่ายนี้ค่ะ
ขอสามคำให้ค่ายนี้เลยค่ะ
สุดเยอะจัง
ฮะ
สุดเยอะจังเยอะเวอร์
เอาพูดพร้อมกันนะคะ
3 4
สุดเยอะ
ขอบคุณวชิราวุธมากค่ะ
สุดเยอะจังเลย
ตอนนี้เราสัมภาษณ์ไปแล้วกี่โรงเรียนคะน้องแพร
ตอนนี้นะคะเราสัมภาษณ์ไปได้
8โรงเรียน
7 โรงเรียน
ใช่7
เหลือสายน้ำผึ้งอีก1โรงเรียนซึ่งเขาเพิ่งเริ่มก่อกันเดี๋ยว
ก็เมื่อกี้เขาไปเล่น
บานาน่าโบ๊ทมาด้วย
มาทีหลังแล้วเขา
เป็นการสายสัมพันธ์นะคะร่วมกัน โอเคค่ะเดี๋ยวไงเราจะไปสัมภาษณ์สายน้ำผึ้งอีกนิดนึงนะคะว่าทำไมเขาถึงอาคารเขาจะสร้างอาคาร
เขาจะสร้างอาคารอะไรดูว่าถึงไหนแล้วด้วยเพราะว่าเขามาทีหลังแล้ว แล้วกำหนดเวลาอันเนี้ยโรงเรียนละครึ่งชั่วโมงค่ะน้องแพร ตอนนี้ทางชมรมศิลปะนะคะผู้เป็น กำลังสร้างโอ้โหเป็นหัวใจดวงโตมากสวยมาก
สุดยอดมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม่ชมรมนี้เขาดีจริงๆค่ะ
เขาดีเขียวปีเลยนะคะวันนี้มาตั้งจุดเด่นมาก
ทำไมถึงสร้างหัวใจใหญ่ขนาดนี้คะทำไมถึงสร้างหัวใจใหญ่ขนาดนี้คะ
หนึ่งคนอ่ะ
ครับ
ลุงเสกแล้วกัน
ลุงมาที่นี่ครับ
ลุงเสก
นี่ครับนี่ครับ นี่คือหัวใจของเราครับหัวใจของเรารักมหาวชิราวุธนั่นเอง
นะ ขอถามคำดีกว่าเพราะว่าไหนๆชมรมศิลปะของเราเนี่ยก็มาจัดกิจกรรมให้กับค่ายของเราแล้ว
ใช่มีส่วนร่วมและมีบทบาทมากๆเลยทีเดียว
ให้ขอสามคำเลยให้กับค่ายของเรา สำหรับกิจกรรมที่จัดก็ได้
แล้วมา3 4
รักมหา ขอบคุณค่ะขอบคุณชมรมศิลปะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมีเรารักมหาวชิราวุธใช่ไหม อยากเห็น
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะน้องแพรเราอยู่กันที่สถานที่สร้างอาคารสิ่งสำคัญของโรงเรียน
ค่ะ สายน้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้งค่ะซึ่งโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนสหนะคะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนค่ะแล้วก็เป็นโรงเรียนในเครือเหมือนกันค่ะที่มาเข้าร่วมค่ายกับเรานะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะด้วยการที่กิจกรรมเรานะคะน่าสนใจมากๆเลยก็เลยทำให้พี่ๆสายน้ำผึ้งเนี่ยไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
แต่ว่า บานาน่าโบ๊ทค่ะไม่มาสร้างโรงเรียนกันแล้วไม่มาสร้างอาคารแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงแล้วก็ยังไงก็เป็นเครือเดียวกันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจัดให้พี่ๆเขาเหมือนกันนะคะได้ร่วมสนุกกันทั้งเกาะกองทรายแล้วก็บานาน่าโบ๊ทนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะทุกโรงเรียนนะคะใส่ใจลงไปนะคะเพื่อที่จะ present นะคะอาคารที่สวยงามของแต่ละโรงเรียนค่ะโดยผ่านเม็ดทรายเม็ดละเอียดเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะหลายๆเม็ด
ใช่ ใช่แล้วก็การร่วมมือร่วมใจกันของทุกคนที่มาเข้าค่ายในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะยังไงนะคะกิจกรรมสานต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็จะมี
ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆค่ะภายใต้โครงการที่ชื่อว่า
อะไรคะ
ค่ายสานสัมพันธ์นักเรียนผู้นำโรงเรียนในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
สิริโสภาพัณณวดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราค่ะแพรรี่ค่ะ
แล้วก็เมย์นะคะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เราเอาออกสิครับ โอ้โหใจแตกแต่เด็กเลยนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมความประทับใจวันนี้นะครับ
ครับ เอาใช่เพื่อน